สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ช่องไปกับแฟ
โอเควันนี้เรามาทำอะไรครับ
น วันนี้เรามา Q&A นะคะ
ชมเกี่ยวกับรถทัวริ่งของเราเนาะว่าการใช้งานของเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็รวมถึงในระหว่างทริปเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าเฮ้ยพี่ใช้ความเร็วเท่าไหร่เติมน้ำมันอะไรน้ำมันเครื่องการดูแลรักษาโซ่สเตอร์ยางอะไรเนี่ยพี่ใช้ของอะไรซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตอบแล้วก็อัปเดตคลิปให้ท่านผู้ชมทราบเนาะโอเคครับเดี๋ยวจะมาเริ่มทีละส่วนกันเลยเนาะเราจะเริ่มตั้งแต่ส่วนที่อยู่ด้านบนด้านบนเนี่ยเรามาดูเนาะตอนนี้เลขไมล์ที่ใช้เนี่ย 30,334 กิโลก็รถอันนี้เป็นรถ wave125 ปี 2018 นะครับสตาร์ทมือแล้วก็ล้อแม็กนะครับเราซื้อมาประมาณน่าจะ 50,000 กว่าเนาะซึ่งตัวนี้ยังเป็นหลอดไฟปกติอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะพอปีถัดมาเนี่ยมันก็จะเป็นตัว LED แล้วแหละ บางคนถามว่าพี่ครับใช้ความเร็วเท่าไหร่ในการขับ ทัวริ่ง รถตัวนี้ top speed ของมันจริงๆเนี่ยก็ได้ประมาณ 110 นะครับแต่ถ้าปล่อยให้ไหลๆจริงๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 120 แต่ก็ต้องรอเวลานิดนึงเนาะความเร็วที่ใช้เนี่ยก็อยู่ระหว่างประมาณ 90 ถึง 110 นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเราเนี่ยรีบหรือเปล่าซึ่งถ้าบางคนไม่รีบเนี่ยเขาบอกว่าให้ขับประมาณสัก 80% ของกำลังเครื่องถ้าอยากแนะนำนะก็จะสำหรับสายที่แบบไม่รีบมากก็สักประมาณ 80-90 ก็กำลังดีนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นความเร็วที่เราใช้มาดูส่วนของตรงน้ำมันบ้างน้ำมันตัวนี้เราจะใช้เติมเป็นแก๊สโซฮอล์95 นะหลักๆเราจะเติม 95 นะครับเพราะว่าข้อดีของมันเนี่ยเรารู้สึกว่ามันบิดค่อนข้างติดมือนะท่านผู้ชมส่วน E20 หรืออะไรเนี่ยเราไม่ค่อยเคยเติมนะ91 เราก็รู้สึกว่ามันบิดเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันนิดนึงอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของด้านบนจากนั้นมาดูอันนี้ก็จะเป็นบาร์ของ Motowolf หลายคนก็จะสงสัยนะว่าตรงนี้มันคืออะไรพยายามหาที่ต่อมาให้ตรงนี้ให้ได้นะครับท่านผู้ชมพยายามต่อขึ้นมาให้สูงนิดนึงเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อมาแต่บาร์แล้วก็ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันจะรู้สึกสั้นนิดนึงเนาะเราก็ต้องซื้อบาร์ตัวนี้มาบาร์ของ Motowolf เราก็มีรีวิวแล้วนะก็ไปติดตามชมได้แล้วก็ตัวยึดของหูกระจกตัวนี้แล้วก็ตัวต่อกระจกตัวนี้ออกมานะครับเวลาซื้อก็ซื้อทั้งสองข้างนะมันก็จะได้สูงขึ้นมาเนาะได้แล้วก็อันนี้เป็นที่จับโทรศัพท์ของ Motowolf เหมือนกันอันนี้คือจะเป็นส่วนของด้านบนนะครับมาดูในเบาะบ้างเวลาเราเดินทางเนี่ยน้ำมันเราก็พูดแล้วเนาะเติม 95 เป็นหลักนะครับแล้วก็ U-Box ตัวนี้ U-Box ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับใส่หมวกกันน็อกได้น่าจะเต็มใบเนาะใบหนึ่งได้ถังน้ำมันเนี่ยก็อันนี้ประมาณถังประมาณ 4-5 ลิตรนะครับท่านผู้ชมก็บางคนถามว่าพี่ครับถังหนึ่งเนี่ยวิ่งกี่กิโลแล้วก็มีการพักกี่กิโลบ้างคือถังหนึ่งเนี่ยเราเติมประมาณ 120-130 บาทก็เต็มแล้วนะครับท่านผู้ชมถังหนึ่งเนี่ยเราวิ่งน่าจะประมาณอยู่ที่ 150 กิโลนะครับอยู่ที่ประมาณนี้จากนั้นเราก็มีการพักรถเนาะพักประมาณ 15-30 นาทีนะครับในระหว่างพักเนี่ยเราก็จะเติมน้ำมันเสร็จให้เรียบร้อยเนาะเข้าห้องน้ำซื้อของอะไรให้เรียบร้อยประมาณ 15-30 นาทีนะครับถ้าเราพักมากกว่านั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็จะรู้สึกว่าเป็นไงล่ะมันรู้สึกขี้เกียจแล้วอ่ะเริ่มรู้สึกแบบไม่อยากเดินทางแล้วนะครับอันนี้คือจะเป็นส่วนของด้านบนนะครับท่านผู้ชมเนาะมาดูตรงนี้แล้วก็จะมีในระหว่างเดินทางเนี่ยแนะนำถ้าไทยสายทัวริ่งที่ออกเดินทางตามป่าตามเขานะครับก็แนะนำให้มีถังน้ำมันสักถังเนาะอันนี้ของเราเวฟเราเนี่ยเราใช้เป็นถัง 3.5 ลิตรนะครับกำลังพอดีถังนึงเนี่ยก็เต็มพอดีจากที่เรามาจากภูก้างอมก็เอาใส่ไว้เผื่อสำรองเผื่อแบบไม่ได้ไปที่มีปั๊มน้ำมันแบบนี้มีดีกว่าไม่มีเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนด้านบนเนาะจากนั้นอันนี้ก็จะเป็นระบบไฟ มีคนถามมานะครับพี่ถ่ายให้ชัดเจนหน่อยอันนี้เป็นไฟมินิ 40 วัตต์นะครับก็คือ 40 วัตต์เนี่ยไม่ใช่ว่าข้างละ 40 นะผู้ชมก็คือฝั่งละ 20 นะครับตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ใช้เปิดนะครับเปิดเป็นจังหวะนะแต่ในกรุงเทพเราก็ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่หรอกราคาอะไรต่างๆเนี่ยก็ไปดูที่เรามีคลิปรีวิวแล้วนะเดี๋ยวเราขึ้น insert ให้อันนี้ก็ช่วยได้มากนะในการเดินทางนะครับอันนี้คือจะเป็นระบบไฟนะครับทีนี้ลงมาด้านล่างนิดนึงจะเป็นมีคนถามว่าพี่ใช้ยางอะไรยางเราจะใช้เป็นของเป็น IRC นะครับ 70/90 นะครับขอบ 17 นะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้ยางหน้ามันก็เริ่มจะเริ่มหมดแล้วแหละขับมาประมาณ 2-3 หมื่นโลเนาะล้อก็เป็นล้อแม็กนะครับอันนี้ยางนี้ยังเป็นมียางในนะครับท่านผู้ชมเนาะก็เป็นสามารถ เติมลมได้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นพวก tubeless แต่นั้นอ่ะพวกนั้นจะไม่มียางในนะครับก็อันนั้นจะสะดวกสบายกว่านิดนึงเนาะมาดูส่วนเป็นพวกเครื่องบ้างพี่ครับได้ทำเครื่องอะไรไหมขอบอกก่อนนะ wave 125ตัวนี้เราไม่ได้ทำเครื่องอะไรนะท่านผู้ชมเราใช้เดิมๆทั้งหมดนะครับไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ทำลูกทำอะไรเลยแล้วก็ส่วนของน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องพี่ใช้ของอะไรหลักๆเราอยากให้ใช้ถ้าเดินทางไกลนะอยากให้ใช้เป็นพวกสังเคราะห์ร้อยเนาะแต่หลักๆเนี่ยผมก็ใช้อยู่2ยี่ห้อนะมีแอมซอยกับโมตุน2ยี่ห้อนี้มันก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงก็คืออันนี้ตามความคิดของผมนะตอนแรกผมใช้โมตุนเนาะโมตุนเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาเติมเนี่ยเติมเสร็จเครื่องจะนิ่มสตาร์ทง่ายมากแต่ระยะเวลาการใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าโมตุนเนี่ยขับไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะจะรู้สึกว่ารถจะอืดแล้วส่วนแอมซอยเนี่ยจะรู้สึกว่าครั้งแรกที่สตาร์ทอ่ะจะเครื่องไม่รู้สึกนิ่มเท่าโมตุนนะแต่ระยะการใช้งานของแอมซอยเนี่ยพอเราถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบน้ำมันเครื่องของแอมซอยเนี่ยยังดีนะยังอยู่ในเกรดที่ดีซึ่งตัวที่เราใช้เนี่ยจะเป็น 10W40 นะครับท่านผู้ชมเนาะแนะนำถ้าเดินทางไกลเนี่ยก็ให้ใช้ประมาณ 10W40 หรือถ้าไกลมากๆก็ 10W50 ก็ได้เนาะอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องแล้วก็ท่อเนาะไม่ได้ทำอะไรนะท่อเดิมของมาจากศูนย์เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะโช้คอันนี้โช้คเราก็เป็นโช้คเดิมนะครับโช้คเดิมๆเลยยางก็เป็นยาง IRC นะครับยาง IRC แต่นี้จะมียางในอยู่นะไม่ใช่แบบ tubeless นะครับล้อก็เป็นล้อแม็กเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ล้อโซ่สเตอร์แล้วก็โช้คอะไรต่างๆแล้วก็มาดูส่วนที่เป็นกล่องท้ายเนาะกล่องท้ายเนี่ยเราก็ไว้ใส่พวกของที่จำเป็นพวกเสื้อผ้าพวกอะไรหรือพวกกระเป๋าอะไรต่างๆนะครับที่จำเป็นในการออกทริปเนาะอันนี้กล่องก็เป็นของ T-Max นะครับของเป็นของ T-Max เนาะ ประมาณ 2,000 กว่าบาทนี่แหละ ซื้ออยู่ร้านนี้แหละ JJ Bike Shop นะครับ ก็ลองไปติดตามดูเนาะเรามีคลิปรีวิวแล้วนะเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้เนาะแล้วก็มาดูฝั่งนี้หลายคนถามค่อนข้างเยอะมากเลยเกี่ยวกับรถทัวริ่งเนี่ยพี่ครับพี่ใช้โซ่กับสเตอร์เบอร์อะไร หลักๆโซ่สเตอร์เนี่ยเราก็เดิมๆเลยนะผู้ชมเรายังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับโซ่สเตอร์เดิมเนี่ยที่มาจากศูนย์นะมันเป็น 14 36 นะครับแล้วบางคนเนี่ยก็บอกว่าพี่ feeling การขับมันเป็นไงสำหรับผมนะผมหนักประมาณ 60 นะครับแฟนก็ประมาณอยู่ช่วงประมาณ 40 ประมาณนี้แหละ2คนเนี่ยน้ำหนักมันก็แบบไม่ได้มากเนาะรวมกับของนิดๆหน่อยๆนะครับรู้สึกว่าเวลาขึ้นเขาหรือเดินทางเรียบต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรานะสำหรับสเตอร์เบอร์เดิมเนาะ4 36 นะครับแต่ถ้าบางคนแบบพี่ตัวผมหนักหรือตัวผมเบาอะไรประมาณนี้แล้วก็ขนของค่อนข้างหนักมันอยู่ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานด้วยนะผู้ชมว่าบางคนแบบเดินทางเรียบบางคนชอบขึ้นเขาอะไรประมาณนี้ถ้าเดินทางเรียบแล้วอยากได้แบบรอบที่มันวิ่งดีๆก็แนะนำให้ลองลดสเตอร์ดูเนาะสักฟันหนึ่งสองฟันอะไรประมาณนี้แต่ถ้าแบบใครที่ขึ้นเขาแบบนี้ก็ลองให้เพิ่มสเตอร์ดูจากเดิม14 36ก็เพิ่มเป็นสัก37ลองดูว่าเฮ้ยมันขึ้นได้ไหมกำลังมันเหลือไหมอะไรประมาณนี้ถ้าเหลือก็ลองขึ้น38ดูอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวน้ำหนักของผู้ขับด้วยนะผู้ซ้อนด้วยว่าเราขับกี่คนนั่งกี่คนรวมถึงสัมภาระอะไรเราด้วยเนาะแล้วก็วิธีการรักษาเนี่ยเราก็แบบใช้เป็นจระบีแล้วก็หยอดน้ำมันปกติก่อนออกทริปเราก็ใช้จระบีทาตรงโซ่เนาะให้มันแบบมีความหล่อลื่นอะไรประมาณนี้นี่คือจะเป็นในเรื่องของส่วนต่างๆนะท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มีบางคนถามว่าพี่เวลาเดินทางไกลเนี่ยแบตพี่ใช้ยังไงเนาะแบตเนี่ยเราก็ชาร์จจากตรงนี้นะผู้ชมชาร์จจากตรงนี้นะครับเป็น power outlet เนาะเราไปทำมาแล้วเรามีคลิปรีวิวแล้วเนาะก็ไปลองติดตามดูได้เนาะ power outlet นะครับก็จะมี2ช่องก็คือจะเป็นแบบปกติกับ quick charge นะครับก็ชาร์จแล้วก็ต่อสายมาแล้วก็พันใส่โทรศัพท์เนี่ยก็ไว้ดูแบบ GPS แบบนี้ก็มีอันนี้ก็จะมีปุ่มเปิดไฟไฟต่ำไฟสูงแล้วก็อันนี้เป็นไฟ park นะครับเผื่อแบบอยากเลี่ยงทางแล้วก็ตั้งแต่ขับมาเนี่ยพี่ครับมีปัญหาอะไรไหมในตั้งแต่ขับมาเนี่ยเรายังไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมเนาะขับมาเนี่ยก็เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องยังไม่เจาะลึกในเรื่องของเครื่องอะไรเลยนะยังไม่มีปัญหานะครับขับมาประมาณ 30,000 โลเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะการใช้งานของทัวริ่งนะครับแล้วแต่คนด้วยนะผู้ชมว่าเราพอใจในประมาณนี้หรือเปล่าว่าความเร็วที่ใช้เนี่ยเราคิดว่ามันเหมาะสมไหมหรือถ้าอยากชอบความเร็วก็ต้องเพิ่ม up CC ขึ้นนะครับเนาะอันนี้คือจะเป็น รีวิวการใช้งานนะครับของ wave125i ของเราเนาะก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ